ย้อง จะไปไหน ไปเที่ยวไหน
เขาวิสกูดตอนนี้
แต่ก็จะ
อันนี้คือตอนปีใหม่
เหรอ
ตอนนี้เราจะขึ้นเขาแล้วนะ กดติดตาม
อืม
ถ้านั้นไม่กดติดตาม กดไลค์ รถท่าไปแน่
แล้ว
ไปเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยน
รองเท้าเหรอใส่รองเท้าเหรอ
ไป
ใส่รองเท้าบูทสบายก็เดินพอได้ไหม
ไม่เอาเดี๋ยวมันก็เดินสะดุดดิ
ถึงแล้ว วันนี้เราจอดรถกันที่วัดพวง นี่จะไปไหนอ่ะ แต่ก็จะกูเด้อ
ไปขึ้นไปเปลี่ยนรองเท้าก่อน
เปลี่ยนรองเท้าก่อน เหรอรอแป๊บนึงนะครับเหรอ โอเค
เขาวิสกู
เหรอ เขาคิชกุฏแอะแอะอะ มาแล้วทีมงานเขาคิชกูฏภาคสอง นี่ทีมเดิมวันนี้ กิมย้ง อยากมาหนูอยากไปมานานแล้ว เออ มาแล้วแม่จวงดันไปบนเอาไว้นะสวยเลยฮะ ต้องมาอีก มาแล้ว
เออ
เข้า
เอามาตามกันหน้าแล้วพี่ฝุ่นเต็มเลย
นี่เดี๋ยวแม่จวงจะมาจอดรถตรงนี้แล้วแม่จวงก็จะเดินขึ้นไป
มีคนเก้ารอบก่อนนะ แล้วค่อยว่ากัน เสี่ยงมาก
มาถึงแล้วโอ้โหยง
หัวจะตื่น
คนเต็มเลยแม่
ที่แล้วเราต้องไปขึ้นตรงนู้น
คนลงมาเต็มเลยอะ
ก็สาธุชนขาลงนะกลับแล้วนะครับ
รอบนี้เรา
โอ้คนเยอะมาก
ขอให้สำเร็จสำเร็จผลกันนะ
มาแล้วยง เรามาถึงแล้วทางขึ้น
ว่า ขาหนูสั่นเลย
ขาหนูสั่นเลยเหรอหนูกลัวฉี่แตกหรือเปล่า
แต่ว่าก็ขาสั่นเหมือนกันนะ แต่ว่าขาก็สั่นเนาะ
อาหารลงครัว
ไปไหว้พระกับอาม่ากัน
บุญให้เลือดให้เนื้อบุญให้ชีวิตบุญให้จิต ครับขอต้อนรับพี่น้องสาธุชนทุกท่านครับที่เดินทางขึ้นมาถึงกันใหม่ๆนะตรวจดูสัมภาระสิ่งของเรียบร้อยด้วยครับ
แม่จวงปีนี้วันปีนี้มาแก้บนห้ารอบ
ขึ้นไปบูรณะซ่อมแซมมานะสิ่งที่ชำรุดทรุดโทรมนะ
เอาเร็วๆแปะเร็ว
มาร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยซื้อข้าวถวายวัดหนึ่งถุงหนึ่งร้อยบาทขอให้สะท้อนย้อนกลับไปหนึ่งร้อยล้านเลยนะครับ
ไม่เป็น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 ไม่ดัง <laughs> ไปแล้วแม่จวงนำไปแล้วตามด้วยกิมย้ง
ครับขอบพระคุณครับ
แม่จวงสปีดไปแล้ว <laughs> เราไปทีมช้านะตามหลัง ใส่เล่นกัน ทีมช้าตามอาม่าไปนะ โน่นวิ่งตามแม่ไปแล้วแต่คนเยอะเนาะ รอบที่แล้วเรามาคนมันยังไม่ค่อยมากัน
วันสุดท้ายไม่ใช่เหรอเรามา
ท้ายไหนเรา แต่เรามาอาทิตย์เกือบสุดท้ายอ่ะมาแล้วจุดเช็คอินแรกนะครับปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเรามาแวะตรงนี้ตรงจุดแรกเลย ตอนนี้กิมย้งวิ่งไปแล้ว
ทำคุณงามความดีบุญกุศลไม่ได้ร่วงหล่นหายไปไหนนะครับ
เฮ้ยเหนื่อย รอบนี้ขึ้นมาเร็วมาก วิ่งกี่รอบ
น่าจะสอง
สองเหรอ อันนี้คือรอบที่หนึ่งหรือรอบที่รอบที่หนึ่งหรือรอบที่ศูนย์ เอาอีกหนึ่งใช่ไหม นึกว่าเอาอีกสอง เจอลูกหาบ คนมาแก้บนนะ
สงสัยจะมาเก้าปีเก้ารอบ ถือว่ามาเที่ยวไง ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีข้ออ้างมาเที่ยวนะ
คุยกันได้ ครับที่ตรงนี้เลยนะเอาร่วมกองทุนตรงนี้ร่วมต้นหนุนกองทุนหนึ่งร้อยบาท
เหนื่อยยัง
ครับ
ข้างล่างวิวดีมากตอนนี้แดด แดดแรงนะครับแต่อากาศเย็น แดดแรงแต่อากาศเย็นมาก
วัตถุมงคลหนึ่งร้อยบาทมีหลายอย่าง เอาค้าขายเหรอ
ที่เดิมครับชาขิง
ค้าขายนี่เลือกเอาสองอันนี้อันไหนก็ได้ เอาเพียงแค่อ่านอีกเลย
ลิ้นพอง โอ้ร้อนมาก ตูสวรรค์
บุญถวายเพลพระผมรับถึงสิบเอ็ดโมงแค่นั้นนะครับพระทหารเก็บมาแล้ว แล้วคุณพ่อเลือกเลยครับเบี้ยแก้สาริกาต่อเงินต่อทอง
ชาร้อนมากครับเมื่อกี้นี้ลิ้นพองเลย
นะครับใครถามก็ได้เลย
ผมก็ต้องรู้สึกอธิษฐานผม
นะครับส่วนจุดที่หนึ่งแล้วก็เตรียมเครื่องสักการะบูชาต่อวันสถาน
ถึงแล้วครับ
นะครับประตูทางเข้าลานพระบาทนะครับ
นะเดินนะค่อยๆเดินถอดหมวก นะไม่ต้อง
ยงเดี๋ยวตูดขาดนะเว้ย <laughs> นี่กำลังจะลงไปรับอาม่า อาม่าช้าจังไม่ถึงสักทีเนาะ ยงขึ้นไปข้างบนถึงตั้งนานแล้ว
พ่อยังขา
อืมนี่เมื่อกี้ป้านั่งกินน้ำตรงนี้นี่ โรงน้ำชาประตูสวรรค์มันเป็นน้ำขิง ทำไมรู้สึกว่ามันมันไว
ทางมันดีกว่า
เหมือนเดิมอ่ะ
ทางมันดีกว่าเก่า
อะไรปีที่แล้วก็เดินแบบเนี้ย
โอ้ปีที่แล้วแย่กว่านี้
เออปีที่แล้วหรือว่าง่วงนอน เออเนี่ยยงมันวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วลงมารับอาม่ารอบเหมือนเนี่ย
ไปนะครับหอมมี
อะไรเติมพลังเหรอ
นะครับ ให้การต้อนรับนะครับทุกจังหวัดนะครับที่จะ มีโอกาสมานะครับเหนื่อยเมื่อยก็พักผ่อนนะครับ ช่วยร้อนพักผ่อน อัธยาศัยนะครับ พุทธมนต์มากร้อยแปดนะครับ
ยกขึ้นมารอบสองแล้ว
ทางด้านหลังองค์พระพุทธชินราชนะครับมียาหม่องด้วยนะยาหม่องสมุนไพรน้ำมันหอมระเหยวัตถุตะโกน
สามต่อมา
เหรอ
ครับแล้วก็มีขนาดทดลองนะครับให้เราได้ตรวจประวัติ
โอ้ยงเก่งจัง อาม่าถึงไหนแล
มีเพียง้จุดเดียวนะฮะที่เราสามารถเตรียมนะครับ
ว
ใช้สิ่งนี้นะครับประชาสัมพันธ์บอกกับทุกท่านนะครับ
มา สาม สองหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวมอบรับสินค้าครับ
เฮ้ย
นะเจ๊ปิ่งฉันถึงแล้วนะ
ได้เลยครับ
ยกถึงไหน
ตัวทองอยู่ตรงนี้นะครับ
จนถึงกับวิกูดแล้วนะแล้วนายไม่กดติดตามกดไลค์ ค่ะ
ใครทำบุญใส่ต้องทำบุญแบบสวยๆนะครับใส่เพียงแผ่นทอง
<laughs> เออยงถึงแล้วเว้
แลกตังได้นะครับจุดทำบุญว่าสแตนเลสนะฮะจุดแรกธนบัตรปัจจัย
ย สุดยอดมากเลย
ส่วนจุดที่สอง นะครับ
ฉันก็กินแทน
ไอ้โยเอาก้อนหินเคาะ
แต่ฉันก็กินแทน
กินอะไรอ่ะ
หก
ลงไปถึงทางขึ้นอ่ะ แล้วลงแล้ว เป็นไง ไม่ทำหน้างั้นนะ เป็นไงอร่อยไหม มาแล้วแม่จวงมาแล้ว ปีนี้แม่จวงเดินขึ้นสี่รอบ ระบมแน่นอนคืนนี้ นะแสวงบุญนะฮะ
เขาคิชฌกูฏนะต้องขึ้นลานพระศิวลี
เหนื่อยไหม เหนื่อยไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่
สบายสบายใช่ไหม อันนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายโอ้ยไหลไหลไหล
เดี๋ยวปิดคลิปหน่อยเร็ว ปิดคลิปหน่อย
ปู
หมด
แต่ปูมีใช่ไหม
ทำไมไม่รู้ มากินพริกแห้งครับ
นี่น้ำยาปูนะครับ ตามรอยชาคิดนะฮะร้านนี้ชาคิดมากิน แนะนำโดยอาม่านะฮะ ร้อนเอา
อยากเอาแต่ของเลยกันนะ
ร้อนนะ กินข้าวเช้าที่นี่
มาถึงทะเลแล้ว ใช่เรามาถึงทะเลแล้ว เย
เอ้สวยไหม
้ สวย
ไปเร็ว เออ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  ยงยงนี่นี่นี่ พากิมย้งนะฮะลงทะเล กิมย้ง อะไรอ่ะ สบายไหมครับ เดี๋ยวไม่ไม่บอกให้นัดกับเฮียอิจฉาหน่อยเหรอ มาลุยสตรีทฟู้ดนะครับหาดวิววิมานนะฮะ
ดูรถคนเต็มด้วย
ของเราขนเต็นท์เหรอไหนโอ้โห โคตรเท่ หัวฟู เท่าไหร่
ใครใครไงอ่ะ
โอ้
ใครใหญ่
ไม่ต้องกินข้าวแล้วล่ะแม่เอ้ย
เอาเอาผงเอาผงที่ยอดนิยมอะครับผงยอดนิยม
ปาปาปาปริก้า ใช่ไหม ลูกมันเริ่ม หมาล่า ปลาหมึกย่าง บูนะครับ กับหมูกระทะนะฮะ
อ่านั่นแหละ อันนี้ซีฟู้ด
มากินสตรีทฟู้ดเบาๆนะสุดท้ายไม่เบาอีกแล้ว กิมย้ง อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์กิมย้ง เป็นไงมั่งครับเมีย <laughs> โอ้โห โอ้โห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  มันไม่เหลือหาดเลยยงปราสาทกิมย้งเมื่อวานพังไปแล้วอะ
ฮะ
ปราสาทเมื่อวานนี้พังไปแล้ว คลื่นแรงมาก
ฮะ
คลื่นแรงมาก สบายไหมกิมย้ง อืม อืมกำลังสร้างอะไรยง
กำลังสร้างบ่อน้อย
โอ้เดินเป็นหุ่นยนต์เลยอะ แล้วรางมาแล้ว เฮ้ย มันไม่มีคนขับด้วยยงมันเป็นระบบ automatic
อัตโนมัติ
ใช่มันไม่มีคนขับดูดิรถไฟอะไรไม่มีคนขับ
ถ้ามันจะเดินได้อัตโนมัติ
แล้วมันขับได้ยังไงอ่ะดูสิ นั่งกับอาม่า
นี่ไงอาแปะนั่งตรงนี้
อ๋อไม่ใช่ รถไฟอัตโนมัติ
แล้ว อะไรอะลูกๆนี่คืออะไรวะเนี่ย
เอาอันนี้
อาหารเต่า
ไหน ใช่เหรอ เตาเตาเตา
เดี๋ยววางไว้
เตาเตาเตา
เออวาง
เตา
เฮ้ยเต่ามาแล้วมันเห็นหนูมันมาแล้วโอ้โห เฮ้ยเต่ามาแล้วเต่ามาแล้วเต่า
ไม่กิน
กินมันแย่งปลาไม่กินแย่งปลาบ๊ายบายหน่อย